น้องเบ็ญมาล้างรถอันใหม่ค่ะ
น้องเบ็ญทำอะไรคะ
ล้างรถ
ไหนไม่เห็นล้างอะยืนเกาะรถไม่เห็นล้างรถเลย นี่มาทางนี้ถ้าจะล้างมานี้เดินมางี้
แม่หนูไปเอาค่ะ
มานี้มางี้มางี้มางี้ครับ เร็ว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 มางี้เร็วใครล้างอยู่ฝั่งเนี้ย ใครล้างฝั่งนี้เร็ว
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไปเลยไปช่วยเลยเร็ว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 
นี่เปิดนี่ลูกนั้น
เอาไปจุ่มน้ำก่อนเร็วไปช่วยป้าล้างรถไป เอาให้ไปจุ่มน้ำไปเค้กก่อน
ป้าเอาถุงน้ำให้หน่อย
เดินไม่ที่เดินไม่ที่
เอาอันนี้
เอาเช็ด
ไม่เอาจะ
เช็ดตาไฟเช็ดตาไฟ
เอาเนี้ยก่อน
กินก่อน เอาดู
꽃 이 피었습니다.
อันนี้ของหนู
เอาถูให้ทั่วครับถูให้ทั่ว ถูตรงเลขอ่ะเดี๋ยวมันจะออกงวดนี้เลขอ่ะ มาแล้วนะมีเด็กล้างรถ ค่าตัวแพงไหมเนี่ย ค่าตัวแพงไหมเบน
ตัว10 บาท
ค่าตัวเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่ เอาลบก่อนแล้วฉีดน้ำก่อนลบก่อน เอาอีก ถูเช็คถุงหลังอ่ะ เอานี้ก่อน
จะถือได้ไงบ้างเอาน้ำมาใส่หนูอ่ะ
เสร็จแล้วเอาน้ำข้างหลังมาถูให้พวกมันไม่ถึงกับน้ำสาดน้ำหลัง น้ำแหน มึงไปหลบก่อน ลองออกหรือเปล่าลูกลองออกไหม ลองออกหรือเปล่า ขาดแล้วลูกไม่เก็บขาดแล้วลูก ดูลาก
เบนเกียงยังน้องเบนไปQC ตรวจเร็วตรวจคุณภาพที่เรียบร้อยยัง อ่ะ มีคราบมีอะไรไม่ต้องเช็ดน้องเบนไม่ต้องเช็ด เป็นไงเรียบร้อยยัง ให้10คะแนนเต็ม10ให้กี่คะแนน
ไหนยัง
เสร็จยังเกลี้ยงยังดูสิ
เกียงยังล่ะไปดูดิ
โดนหน้าคนไม่เห็นนี่ไงเนี่ย
ก็ดูสิมันเกลี้ยงยัง
เปียกคันหนึ่ง
เกลี้ยงแล้วจะได้พอได้ล้างไปต่อ
เกลี้ยงแล้ว ค่ะเกลี้ยงแล้ว
โอเคดูต่อ
무궁화 꽃이 피었습니다.
มันเป็นถ่ายดิ